<laughs> สบายดีทุกท่าน มื้อนี้ได้เห็ดปวก น้องกินไปหานะไม่ใช่หวานไปหา <laughs> แม่กำลังเลือก แม่สิแกงบ่นี่
แกงกับปลีกันแล้ว
งามเนาะ
ลังมาเราก็ดังไปเมื่อ
อืม
ตาเหิมตอนแทนปะปะลุมไหมเนาะ
อะไรตะบนเปาะ
นี่ดอกยาวๆดอกใหญ่ๆ
อืม
ตอนนี้เห็ดปวกน้อยๆหันได้ไหม งามๆนี่
อืม
อ่ะมีหน่อไม้แกงหน่อไม้ป่ะตอนแรก
ไอ้น้ำมันกว่าไออ่อน
จิวสบายดูบ่สบายดี
สวัสดี
<laughs>
แล้วกังวะ
คือก็ตะเขาไทยสบายดี
จักนี่ เห็ดปวก
น้อยคันนี้อาคีกระเจนบางโจทย์จุ่มเขาหน่อย
ลูกมาม่า
<laughs> หมายว่าเราถึงกันโบราณได้ไหม มีคนถามว่าหวานว่าเป็นคนภาษาอะไรว่าภาษาแล้วเด้อ เมื่อคืนอยู่ตามคำถามว่า
เป็นคนภาษาและเป็นคนเขมร
โอ้แม่เราเถอะเลย
ไม่กินตัว
ไม่ได้คือครูทำไม
อาจารย์ได้
เราเถิง บอลาวบอไทยถนัดไทยมากกว่าบออยู่ไทยแต่ได้หน่อย
บ่บ่ลากับแม่บ่บ่เป็น
แม่เป็นคนรู้
มีจีรอนำโอ้มีจีรอ
แม่เป็นคนรู้
นี่นี่คนนี้ไปหา สบายดีก่อน
งามยังโสดยังมีแฟน
อุ้ย สาวซะ
หาเว้ย
ป้าตัวมีแต่อันงามๆ
อืมตัวนี้งาม ตัวนี้หันคันอยากใช้น้ำไม้หันเอาตัวนี้
เออมีแต่อันงามๆ
แม่อะไรตัว
เป้าให้ยัง
แกงหน่อไม้บ่ล่ะ ป้าจีน
แก่เหลือเก
ฮะ
เจะจะแกงหน่อ
ิน
ตัวไหนเมื่อยตัวไหนเลย
ไม้บ่
มาก่อนสิแกง
อืม
แกง
อู้จะรอก็มี
แกงถ่ายคลิปนะแกงนะ
อืม
จะไหล
มีคนบอกว่าอยากเบิ่งถ่ายคลิปแกงหน่อไม้กับ ใส่จีรอใส่เห็ดปวก เขาขอมา
มันได้จะรอก็มี
พ่อแม่พี่น้องทางไทยทาง Laos ขอมา เดี๋ยวสิให้
เพื่อบางเออในใดทำไมเล่นเนาะ
ถ้าเอ่ยมาก็ได้คอยแกงเด้อ
อืม ไม่จะไปไหน
เอ้ยสิไปตลาดนั่น
เฮ้ย
เปาะเด้อใส่เปาะเด้อ
นี่จีรอจีรอก็มาเลยตัวอู้ได้หลายแล้ว จีรอติ้ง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 
เนี่ยแกงกระเออเออ
ตีนะดาไป
เดี๋ยว
ปอ
ไอ้เด้อโอ้ยเดินหน้าคือปะทะตาคือกระช่องห้างเต้เจ้าตัวจ้าปะทะตาอยู่
ติ้งไหม
อ่ะอ่ะ
น้อยละไอ้น้ำกองในกำลังไอ้
เห็ดปวกไม่จะดังงามๆ <laughs> อย่าแปลกใจด้วยมันเป็นเป็นภาษาบ้าน
เออ
เป็นภาษาบ้านหวานเองนะ
แม่ก็ต้องแน่
มาสิเป็นโปรแน่นอนหนึ่งเลย
อย่าบอกจากสั้นเว้ย มันไม่ใช่โปรมันเป็นคือ Laos เทิง
ไปมุดจ้าเจ้ากำลังคือไปขโมยไอ้บักเที่ยว
นี่พ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกไม่ด้านงามๆใหญ่ๆมื้อนี้โชคดีเนาะเมื่อฮอดบ้านได้กินเห็ดปวกเลยเนาะ ได้กินจีรอนำ เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิแกงหน่อไม้ นี่ มีแต่อันงามๆโอ้ได้หลายขนาด
จะปาดาอาคีจะปาตาเลียวจะคือได้ตาเลียวจนโตตะกู
<laughs> แม่เองค่ะ แม่บ้านเองพี่น้อง
คุณแม่คุณแม่อาศิงามคุณลูกแม่
<laughs> ทำไมคนลูกบ่งามมองใดบ่งามก็บ่เป็นหยังเนาะเขาบ่ได้เอาความงามซะหน่อยนี่ ล้าง
อืมคือล่างกับแม่
ล้างก่อน
นี่ล้างมาก็เอาขูดเอาไว้เอามีดหั่นขูดเอาไว้
ขูดขูดเอาขูดก่อนค่อยล้าง เออเอามีดไปหันได้มีดเอ้ยซื้อมาเมื่อวาน
พี่ได้เกลือต่อ ขูดไอ้เล็ด บ่ม
น
เอาแกะมา
ี่ แกง แกงแซ่บๆเด้อแกงใส่หน่อไม้
อ่ะขูดเลย
อู้มากี่รอ เออบ่แม่นเอาจีรอซื้อ
อะไรต้องบอกอะไร
เดี๋ยว
หมดกัน
มาไป ดูลูกอ่ะ
Về về ăn cái on nè về ăn cái on này
นี่มีจีรอ ถิวอยาสุปากไล่ถิว
ต้มแล้วแม่ ปากไล่ภาษาเราเทิงอายเขา
ไม่บ่ต้องอายดอก มีสามภาษาบอกเขาแล้ว ทุทุกคนฮู้เนาะ เอฟ ซี ฮู้พ่อแม่พี่น้องทุกคนฮู้ประมาณเป็นคนละเทิงประมาณคน Laos
มันแค่โข
อืม
โอเคนะปล่อยปล่อยให้มาลูกเขาเฮ็ดด้วยจ้ะ
อืม
บาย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 ทุกคนนะ
บ๊ายบาย
Bye đây nha, tôi đậu.
บายบายสบายดีทุกคน